สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX GUTS Hyper Key คราวที่แล้วนะครับเรารีวิว Hyper Key อันนี้ไปแล้ว Multi Type คราวนี้จะมาเจอกับอีก2 Type ด้วยกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปชมการรีวิวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กับพี่แมนก่อนนะครับและตัว i บริเวณมุมขวาบนหรือบางเครื่องจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับกดไปดูย้อนไปดูได้ของเล่นอุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นคือที่แปลงร่างที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปดูการรีวิว Hyper Key ร่าง Sky Type และ Power Type กันเลย มาวันนี้มาอีก 2 ร่างพื้นฐานนะครับของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับและสำหรับซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์สามารถหาชมได้ที่ช่อง 7 กันเลยทีเดียวเชียวหรือว่าแอป Flixer ก็ได้นะครับผมดูเฉพาะช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์กันนะครับอย่าไปดูของเถื่อนนะครับแล้วก็เมื่อดูหนังก็ดีหรือว่ารีวิวพี่แมนก็ดีถ้าถูกใจอย่าลืมไปซื้อที่ www.kidsandkai.com นะครับจะที่เว็บไซต์ก็ดีที่ Shopee ก็ดี Lazada ก็ดีหรือว่า Facebook Fanpage ก็ได้เลยครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้หมดเลยอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าคีย์2อันนี้จะมีเสียงมีแสงอะไรยังไงกันบ้างนะครับซึ่งเราก็ต้องมีสิ่งนี้ประกอบด้วยที่แปลงร่างนะฮะ guts sparklence นะครับใครยังไม่ได้ดูรีวิวตัวนี้ก็กดตัว i บริเวณมุมขวาบนย้อนไปดูด้วยนะครับผมมาดูของกันมาดูกันที่สี แดงก็แล้วกันมาอันนี้นอนไปก่อนนะครับมาดูสีแดงแรงฤทธิ์กันนะครับ มาอันนี้ด้านหลังครับนี่นะฮะฟ้า ใส่ที่แปลงร่างแล้วเสียงจะเป็นยังไงกางออกมาใส่อาวุธก็ได้ มีรีวิวอาวุธด้วยเด้อบอกไว้ก่อนเด้อ <laughs> นะครับนี่คือร่าง Power Type ด้านหน้าก็นี่เห็นชัดๆกันเลยร่าง Power Type นะร่างทรงพลังนะฮะ Power นี่นะครับอันนี้เป็น ตัวคีย์นะฮะ Power เอ๊ะคำพูดติดปากของตัวอะไรวะ <laughs> นะฮะ มาดู ฟ้าอันนี้ออกมาแล้วจะเห็นร่าง Power Type แบบเต็มๆนะฮะมี QR code ให้ส่องด้วยนะครับ ส่องไปดูได้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าซื้อมาแล้วนะฮะ ทาดามาดูใกล้ๆครับนี่นะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับนี่หน่วยกัสอยู่ตรงนี้ด้วยกัสซิเล็กนะฮะ ว้าบนะครับ สวยเนาะนะฮะ เหมือนเป็น USB นะฮะ มาแกะออกครับพามฟังเสียงเขาก่อนจะไปเล่นกับตัว Spark Lens นะฮะกดปุ่มอยู่ตรงนี้นี่นะฮะ ลองฟังดูอีกที 1 2 3อุลตร้าแมนทริกเกอร์ Power Type แล้วก็เขาเปลี่ยนโหมดได้นะฮะ Sound Mode วนกลับไปเสียงแปลงร่างครับ โอเค นานนาน <laughs> มาดูเพื่อนกันเนาะ power อ่ะมาดูสกายกันดีกว่ามาดูเพื่อนกันนะครับนี่ด้านหน้าสกายเป็นอย่างนี้ Sky Type นะครับมาป๊าป๊ามาด้านหลังครับก็เช่นเดียวกันนะฮะเขาบอกว่าเล่นกับอะไรได้บ้างนะฮะมาแกะกันเลย อันนี้ออกมาก็จะเห็นภาพ Sky Type แบบชัดๆกันนะครับ มาดึง ที่ขั้นฐานออกนี่มาดูใกล้ๆก่อน ฟ้าบนี่นะครับ U03 นะฮะกัสซิเล็กนะครับฟ้าบนี่ สวยมากสวยมากเลยพอเป็นกระจกเรียกกระจกโมเสสใช่ไหมฮะที่อยู่ตามโบสถ์คริสต์นะฮะโอเคมาฟังเสียงกัน1 2 3อุลตร้าแมนทริกเกอร์ Sky Type เปลี่ยนโหมดครับ Sound Mode เสียงเหมือนแบบอยู่ในอาณาจักรลอยฟ้าอะไรเงี้ยแล้วมีนกบินผ่านโอ้โหหลับตาฟังเสียงตามแล้วมันเคลิ้มประมาณนั้นเลยนะครับสมกับ Sky Type จริงๆนะฮะแหม่ Circle Arm อันนี้ปล่อยไม่ตายกดอีกทีก็วนไปเสียงแปลงร่างฮะ โอเคเราตั้งไว้แล้วเดี๋ยวหยิบอาวุธออกมา หยิบ Sparklence ออกมา มาครับนี่ Sparklence นะฮะ คราวก่อนใครยังไม่ได้ดูอันนี้มาติดท้ายเดี๋ยวเล่นให้ดูทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไป run อีก2อันต่อกันเลยนะครับมานะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ ใครดูรีวิวเต็มๆตัวนี้นะฮะกดย้อนไปดูได้ครับ มา1 2 3นี่นะฮะจับตรงนี้กลาง แล้วกดไกลกด trigger ตรงนี้ อันนี้ถือเป็นความเดิมตอนที่แล้วก็แล้วกันนะครับ อยากดูเต็มๆไปย้อนดูนะครับ เอาออกก่อนตรงนี้นี่ มาดูอีก2อันขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องดีกว่ามันจะเห็นตัวที่แปลงร่างได้ไม่ชัดเจนนะครับขออนุญาตเอาขึ้นข้างบนนิดนึงอุ้ยเห็นเข็มขัดกูกะด้วยแม่ <laughs> นะฮะมาดูกันที่สีแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับ Circle Arm ทั้งนั้นลืมเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนเป็น Hyper Key Mode ก่อนนะครับ ใส่เข้าไป เสียงไม่เหมือนกันกับก่อนหน้านี้นาไม่เหมือนนาให้ฟังอีกทีนา นะครับไม่เหมือนกันนะครับโอเคสงสัยต้องปรับมุมกล้องขึ้นอีกลองดูแบบยิงปืน ก่อน จะเป็นเสียงปล่อยลำแสงของร่างนี้ นะฮะโอเคมา ทีนี้เราจะแปลงร่างแล้วเราจะกางกันแล้ว1 2 3ตอนนี้ stand by ก่อน stand by นะฮะ Trigger สีแดงสีแดงนะฮะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆที ครับทีนะ Trigger สีแดงๆจะไว้ใจได้กา <laughs> โอ้นะครับร่าง power type นะครับสีแดง นะครับสีแดงแรงฤทธิ์ โอเคเสียงก็วนแบบนี้ครับ เอาออกเอาออก สีแดงมันเป็นแดงโทนเดียวกับ แดงโทนเดียวกับเวลาไม่ใส่คีย์เลยนะ แดงแบบเดียวกันนะฮะ โอเค มาดู Sky Type กันดีกว่า1 2 3เปลี่ยนคีย์เปลี่ยนโหมดกัน เป็น Hyper Key แล้ว Sky Type ไปครับ1 2 3นะฮะเสียงไม่เหมือนกันนะฮะฟังอีกที นะฮะลองยิง มาแปลงร่างเลยครับ1 2 3อันนี้ standby ฮะไป Trigger ให้ดูอีกทีครับ Trigger นี่ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ฟ้า โอเคไปดูเสียงอื่นๆต่อนะครับ กดหนึ่งที่ กดที่ที่2 Circle Arm ที่ที่3ปล่อยลำแสงที่1ก็วนกลับมาครับ โอเค ก็คงต้องจบการรีวิวแล้วนะครับสำหรับการรีวิว GUTS Hyper Key ทั้ง 3 อันนี้นะฮะ จะบอกว่าเขานำไปเล่นกับอาวุธได้ด้วยนะฮะ แล้วพี่รีวิวแมนก็มีอาวุธด้วย เดี๋ยวหาว่าโมโชว์หน่อยดิ นี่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 นะครับมาเดี๋ยวยังไงติดตามชมได้ในคลิปต่อไปของการรีวิวของเล่นอุลตร้าแมนทริกเกอร์มาแน่นอนอาวุธนะครับผมแล้วก็เอามาเล่นกับ key ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับ ใครเป็นแฟนๆอุลตร้าแมนทริกเกอร์ติดตามชมได้ทางช่อง 7 นะฮะ และก็แอป Flixer และถ้าอยากซื้อของเล่นนะฮะ ไปที่ www.kidsandkai.com Shopee ก็ดี Lazada ก็ดีหรือว่าแฟนเพจก็ดีหรือเว็บไซต์ก็ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบมากๆนะครับ บอกเลยว่า key สวยมากๆเลยทั้ง 3 อันนะฮะ oh my god แล้วมันจะมี key อื่นๆ อีกมากมายนะครับของเล่นยุคนี้นะฮะมันไม่จบแค่นี้หรอกครับ มันต้องมีเสียงมากมายก่ายกองนะฮะเพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนๆที่อยากได้ลูกเล่นเยอะๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กับพี่ริแมนด้วยนะครับ และกดไลค์ด้วยนะครับผม <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วถ้าใครนะครับอยากได้ทั้งที่แปลงร่าง ทั้ง key ร่างหลัก นอกจากนี้เขายังมี holder ไว้เก็บที่แปลงร่าง และไว้เก็บ key อีกด้วยนะครับ ชุดนี้เลย